สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio ครับ และในวันนี้เรามาอยู่เกมยูริใน mod ที่มีชื่อว่า Mental Omega กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองดูนะความยากที่คุณผู้ชมแบบคอมเมนต์บอกผมครับว่าลองเล่นระดับ Mental AI ดูนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่ามันจะไปสุดแค่ไหนนะครับ แต่เท่าที่ผมให้ผมเดาเนี่ย ผมคิดว่าความยากมันน่าจะประมาณอันนี้หรือเปล่า Brutal Bot แต่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะไปสุดที่ประมาณไหนนะ โอเค
Building captured.
มาครับ เรามาเก็บแร่เพชรกันก่อนเลยดีกว่า ผมว่าออกนี่ก่อนน่าจะดีนะฐานไฟ เพราะว่าออกอันนี้มามันก็ต้องใช้ไฟนะครับในการทำงาน
Unit lost. Construction complete. Building. Unit lost. Unit
มาครับ เหมือนบอทเริ่มบุกโห
Training. Construction complete. Training. Building.
ผมว่า
On hold.
ไม่ work แล้ว ผมน่าจะสร้างฐานรถถังก่อนหรือเปล่า
Unit promoted. Construction complete.
โอ้บอทมาแล้วครับ
Unit promoted.
กระโดดกัดมันลูกพ่อผมลืมบอกไปนะว่าบอทฝ่ายผมกับบอทฝ่ายตรงข้ามนี่เป็นบอท random หมดเลยนะครับ ส่วนผมเนี่ยเป็นฝ่ายโซเวียตนะครับ ก็เป็นฝ่ายที่ผมมีข้อมูลในการเล่นมากที่สุดละ ก็รู้มานิดหน่อยครับว่า unit อะไรมันทำอะไรได้นะ อันนี้ส่วนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ช่วยคอมเมนต์เข้ามาในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ทำให้ผมแบบเล่นเกมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะ ถึงแม้แบบมันจะมี document เป็นของฝรั่งของ Official เนี่ย แต่บางทีเราอ่านไปมันก็งงๆนะครับ แต่พอมีคอมเมนต์ที่คุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์เนี่ยก็เข้าใจได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
Unit ready.
เก่งมาจากไหนก็โดนหมา one shot ครับ แต่ผมมองว่าภาคนี้มัน balance ได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ตรงที่ว่าหมามันก็ไม่ได้โหดเหมือนใน โอ้ หมามันไม่ได้โหดเหมือนในภาคปกตินะครับ หมาภาคปกตินี่คือกระโดดกัดคออย่างเดียวอะ ในภาคนี้มันยังพอมีจังหวะ cooldown เยอะอยู่นะ บอทฝ่ายตรงข้ามถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเป็นฝั่งแอสซิลอนนะไอตัวแมงมุมเนี่ย มาครับ เรดาร์มาเลย นี่ครับแมงมุมช่วยได้เยอะเลยนะ
Unit promoted.
โอ้ยเพื่อนผม
Unit ready.
บอทเพื่อนผมมันเอาเรื่องละ โอ้ยทำไมอยู่ดีมันแหลก
Insufficient.
ไม่มีตังค์นะครับ
Unit ready. Unit lost.
บอทเริ่มบุกกันแล้วอะ เพื่อนผมก็เริ่มบวกแล้วนะ
Building.
Unit ready.
นะครับเราขึ้น tech ระดับสูงกันจะได้สร้าง unit เก่งๆมาเล่นนะ
New construction options. Building. Training. Unit ready.
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
Unit ready.
เฮ้ย มีคนลักลอบเข้าบ้านเราครับ
Our base is under
โอ้โห นี่ไง นี่ไอ้มันมุดดินมา โอ้โหภาคนี้
On hold. Cancelled.
อันนี้ขนาดผมมีตัว Terra Trooper ในการเป็นเซ็นเซอร์นะ
Unit lost. Unit ready.
เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นไหมที่มันเป็นเหมือนหลอดเลือดอะ
Unit ready.
คือตะกี้ครับผมไม่มี Terra Trooper นี่คือผมจะไม่รู้เลยนะ
Unit promoted. Unit ready.
โอ้โหโดนเลย
Unit ready.
Soviet construction.
New construction options. Unit ready. Training.
โดนยึดไปละ
Unit ready. Unit ready.
มาครับ
Unit ready. Insufficient funds. Unit lost.
เหมือนบอทบอกแบกผมจัดเลยตอนเนี้ย
Our base is under attack. Unit lost.
ตอนนี้ Rhino Tank ไม่ได้โหดเหมือนในภาคหลักแล้วนะ
Ready.
ในภาคหลักนี่ Rhino Tank อย่างเถื่อนครับ
Structure sold.
พอมาภาคนี้เหมือนโดน nerf อ่ะ
Unit lost. Training. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
โอ้
Unit ready. Unit lost. Unit lost. Unit ready.
เหยียบมันรู้ว่า
Lost.
โอ้ unit ตัวนี้เหยียบไม่ได้ปะเนี่ย Archer
Promoted. Unit
โอ้ยเดี๋ยว
Unit ready. Unit lost.
โอ้โห
On hold. Unit lost. Select target. Unit lost.
โอ้โห เจอบอทมันเอาจัดอะดิ
Unit ready.
ส่งโดรนซ่อมลงมาก่อนครับ
Ore miner under attack.
เฮ้ยเดี๋ยว
Lost. Unit ready. Unit lost. Our base is under attack. Unit promoted. Technology stolen. Ore miner under attack.
โอ้
Unit lost. Unit ready. Our base is under attack. Repairing. New construction options. Unit ready. Repairing.
เฮ้ย
Unit ready.
โอ้โหไอพวกบอทชอบมุดดินเข้ามาจังกันจัง
Building.
On hold. Ore miner under attack. Construction complete. Building. Unit lost. Our base is under attack.
โหเพื่อนผมบุกแล้วนะ
Ready. Select target. Cannot deploy here.
นี่ครับ
Unit ready. Structure abandoned. On hold. Ore miner under attack. Cannot deploy here.
ปล่อยให้เพื่อนแบกไปก่อนนะ
Unit lost.
เพื่อนบอทแบกไปก่อนเลย คน
Building.
เล่นไม่ไหวละ
Unit ready. Unit lost. Ore miner under attack.
ไปครับ
Building. Select target. Insufficient funds.
ใครไหวไปก่อนเลย คนเล่นไม่ไหว
Unit lost. Reinforcements ready. Structure abandoned. Unit lost.
หมา
Unit ready. Unit lost. Unit ready.
หมาครับ
Building.
ฮอเรามาละ ผมบอกเลยว่าฮอภาคนี้โหดมากนะ ด้วยความที่ฮอมันเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันวิ่งไปยิงไปได้ไหมครับ ดูดิ ฮอมันสามารถวิ่งไปยิงไปได้นะ มันก็เลยทำให้เราแบบเอาฮอบินได้รัวๆเลยอ่ะ ดีมาก มาครับ เดี๋ยวผมรวมกองกำลังฮออีกสักหน่อย เราสามารถบุกได้แบบรัวๆเลยนะ
Building. Unit ready.
เอาแถมฮอพวกนี้มันยังยิงบนฟ้าแบบโหดมากนะครับ
Ore miner under attack. Building.
อันนี้ระวังค่ายดีนะครับ อันนี้มันเป็นของที่ช่วยซ่อมนะ อันนี้ผมต้องรอแป๊บหนึ่งมาครับ เหมือนบอทไม่ค่อยสร้างไอตัวที่สอยได้นะ
Construction complete. Unit ready. Select target.
drop แมงมุมมาไล่กระทืบคน มาครับ ฐานที่จะช่วยลดนี่นะ เหมือนเดิมเลย Industry Plant ครับ เอาไว้ลดพวก โอ้โห โอ้โห ฐานสอยมันเถื่อนจัง โอ้โห ฐานสอยเถื่อนครับ ไม่อยากเอาของไปเสียเท่าเลย พูดก็พูดตามตรงครับ รอบนี้บอทฝั่งเพื่อนผมแบบแบกมาก แล้วผมรู้สึกว่ามันโหดกว่าบอทบูทอยอีกอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ แต่รู้สึกว่ามันโหดกว่าครับ โอ้โห ฮอโดนธนูยิงร่วงได้ไงเนี่ย
Unit ready. Building.
อือฮึ
On hold.
ผมว่าเราสร้างนี่ก่อน Stalin Fleet ครับ มันเป็นเหมือนพูดง่ายๆ คือมันเป็นเหมือนฐานคนฐานรถถังอ่ะฐานรถถังที่เราสามารถพับไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ดีมากเลย
Ready. Ore miner under attack. Construction complete.
มา เรา support เพื่อนครับ ด้วยตัวนี่แหละ
Unit ready.
มาละ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
Unit promoted. Ore miner under attack. Select target.
Drop ครับ drop
Unit promoted. Building.
โหเพื่อนผมอย่างแบก บอกเลย
Unit ready.
เนี่ยครับฮอผมว่าไปไปมามาดีกว่า Siege Chopper อันเดิมอีกนะ
Unit promoted.
ดูดิเพราะมันสามารถวิ่งไปยิงไปได้ เราไขได้เรื่อยๆเลย
Unit ready. Unit promoted. Our base is under attack. Construction complete. Building. Unit ready.
นี่นะสะกดจิตเพื่อนผมเหรอ ต้องโดนดิ
Insufficient funds. Unit promoted. On hold. Cancelled. Unit ready.
มาครับ ผมว่าเราต้องไปทำลาย อุ้ย ไปไหนจ้าเครื่องบิน
Miner under attack. Unit ready.
ไปครับ Get all to hall and get win ครับผม
Unit ready.
Activate gear ไปเลยครับ เราจะได้เงินนะ ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะทำให้เราไม่สามารถสร้างเจ้าตัวยานพาหนะได้นะครับ โอ้ยเฮ้ย มีคนมุดดินมา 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 นี่ครับ เราจะไม่สามารถสร้างจากปกติได้นะ ยกเว้นเจ้าตัว Stalin Fleet อันเดียวครับ ที่เราจะสามารถสร้างฐานได้อยู่นะ
Reinforcements ready. On hold.
มาครับ ต่อไปก็อันนี้กันคีรอฟผมว่าเราเข้าตรงนี้ได้อยู่นะ
Unit lost.
สู้ได้ปะ
Under attack. Unit promoted.
ทำลายฐานไฟให้หมด
Our base is under attack. Unit promoted. Unit lost. Repairing.
นี่ครับ
Unit lost.
เฮ้ยเฮ้ย Archer
Unit promoted.
ผมไม่รู้มันชื่ออะไร แต่มันใช้ธนู ผมเรียกมัน Archer แล้วกัน
Ready.
แต่ที่จริง Archer ก็ไม่ใช้ธนูก็มีเยอะแยะนะครับ ดูเรื่อง phase เอา ไม่ใช่ธนูสักอัน เรียก Archer ได้ยังไง
Building captured.
On hold. Cancel.
โอเค โอ้ถ้าไม่มีบอทผมว่าหนักกว่านี้
Miner under attack. Unit promoted.
มาครับ
Unit promoted. Our base is under attack.
drop โดรน drop ตัวซ่อม
Player defeated.
เนี่ยครับถ้าไม่มีบอทไม่มี AI นะผมแตกแน่ๆเลย
Unit promoted. Unit ready.
โอ้โหคีรอภาคนี้ก็เถื่อนเกิน
Unit promoted. Unit ready.
ไปครับ GG แล้วแหละ แหมให้ AI มาแบกโชว์ครับ
Unit ready.
ปุ้ม
Unit promoted.
อ้าว ทำไมยังไม่ชนะ เอ๊ะทำไมยังไม่ชนะโอเคชนะแล้วนะครับโอ้เป็นมอดที่มันมากนะ